เป็นคืนอีกคืนที่
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่น
ภายในใจฉันว่างเปล่า
ขอเบานิดนึง
และนี่คือคืนที่รักของเรา
ก็มี ลำโพงแบบพกพาสำหรับโน้ตบุ๊กสำหรับ iPod iPad มือถืออะไรต่างๆนะครับผมเยอะแยะมากมายฮะเป็นสเตอริโอ gaming speaker จากGenius นะครับผมจาก Genius นะฮะ นั่นก็คือชื่อรุ่นจะอ่านยากหน่อยนะฮะ SP-i250G นะครับผม ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้ตั้งชื่อนี้นะ <laughs> คือเป็นเหมือนโค้ดลับอะไรมากมายเลยนะครับผม ก็ จุดเด่นก็นี่ฮะมันเป็น portable ก็คือแบบพกพาได้สะดวกนะครับผมมีถุงใส่ข้างในฮะใส่แยก2ลำโพง2ข้างเลยนะฮะ มีเปิดปิดได้หมุนเปิดปิดเร่ง volume ได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับผมใช้ไฟเลี้ยงจาก USB มี แอมในตัวนะก็คือ built-in แบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องใช้ถ่านอะไรเพิ่มเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูตัว นี่ฮะ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนแล้วกันนะ นี่ครับผมหน้าตา ก็จะมีสองข้างฮะเดี๋ยวพี่แว่น เลื่อนปิดนี่ก่อน คือจะหล่นเอาขอถอดก่อนแล้วกัน นี่นะฮะหน้าตาของมัน ด้านข้างก็จะเป็น connection นะครับผม connector ผู้ผิดก็จะเป็น mini USB สองข้างนะครับผมเสียบปุ๊บถ้าเสียบ USB กับคอมเนี่ยมันก็จะชาร์จในตัวนะฮะ หมุนนะฮะหมุนเปิด นะฮะหมุนเพื่อเปิดพอหมุนไปอีกนี่ก็จะเป็นการ เหมือนเป็น volume นะฮะหมุนสุดนี่คือจะดังสุดนะฮะแต่พอการใช้งานจริงๆอ่ะพี่แว่นลองใช้ดูแล้วอ่ะมันที่จริงน่าจะมีแค่เปิดปิดก็พอ volume น่าจะแบบมันมี volume ทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าใจป่ะก็คือถ้าแบบสมมุติเราจะเบาเสียงอ่ะเราต้องเบาทั้งสองข้างเข้าใจครับ คือถ้าเบาข้างเดียวเดี๋ยวข้างซ้ายอ่ะเดี๋ยวข้างขวาเบากว่าข้างซ้ายอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีข้างน่าจะมี volume แบบรวมมากกว่านะฮะ นี่ฮะเหมือนกันนะครับผมข้างใต้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ข้างบนก็โชว์ดอกลำโพงฮะน่าจะประมาณนิ้วเดียวนะครับผมดอกลำโพง เสียงนะฮะเสียงก็ออกแนวแบบ กลางๆนะเสียงแฟลตเบสไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลองฟังดู
เราเท่านั้นที่เข้าใจ และกัน
นี่ฮะ
ยินดีต้อนรับทุกคนในคืนเจ็บปวดค่ำคืน ทรมานยินดีต้อนรับสู่ความผิดหวังที่เจ็บและช้ำ
เบสจะไม่ค่อยตูมเท่าไหร่นะ
เรามาฉลองรวมกันให้วันที่เสียใจ
แต่ค่อนข้างดังฮะอันนี้พี่แว่นเปิดแค่
ต้อนรับทุกคนในคืนที่ปวด
Windows Media Player เนี่ยเปิดสุด
เข้ามาสิเข้ามา
Volume เปิดสุดอันนี้ตัวนี้เปิดสุด
สิ ร้องเพลงให้
แต่ใน Windows อ่ะ Volume ใน Windows เปิดแค่ 33% นะฮะ
ใจ กันและกัน ยินดีต้อนรับทุกคนในคืนเจ็บปวดค่ำคืนที่ทรมานยินดีต้อนรับสู่ความผิดหวัง
นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ ลำโพงพกพาและเป็นยิ่งเป็น gaming ด้วยนะครับผมซีรีส์ JX Gaming ของทาง Genius นะครับผมก็ใครที่สนใจหูฟังอ่ะโทษทีลำโพง พกพาประมาณนี้ก็ลองหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำทั่วไปนะครับผมไม่เร็วครับไม่เร็ว เดี๋ยวขอแอบใช้สักพักก่อนนะเดี๋ยวค่อยคืนนะครับผมโอเควันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนในคืนอกหักค่ำคืนที่ไม่มีใครยินดีต้อนรับสู่ความผิดหวังที่เธอมาทิ้งกันไปร้องเพลงให้ดังสนั่นมีเราเท่านั้นที่เข้าใจ กันและกัน ยินดีต้อนรับทุกคนในคืนเจ็บปวดค่ำคืนที่ทรมานยินดีต้อนรับสู่ความผิดหวังที่เจ็บและช้ำมานานเรามาฉลองรวมกันให้วันที่เสียใจ เป็นคืนอีกคืนที่แสนวุ่นวาย จะผ่านมันไปได้หรือเปล่า แต่ยังมีคนที่ช้ำเหมือนเรา ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกัน